สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมทาวน์เฮาส์รีโนเวทใหม่พร้อมอยู่ ที่หมู่บ้านบัณฑิตโฮม วิภาวดี เจ็ดสิบหก แยก สอง ทำเลดีมาก ใกล้กองทัพอากาศและสนามบินดอนเมืองค่ะ ตัวบ้านเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น บนเนื้อที่ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ โซนห้องรับแขกตกแต่งฝ้าหลุมซ่อนไฟ เพิ่มความหรูหราและก็โปร่งโล่ง พื้นที่กว้างขวางปูพื้นใหม่ทั้งหลังค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างทำใหม่หมดเลยนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่หมดเลยนะคะ ดูสะอาดตาน่าใช้สุดๆ ส่วนห้องครัวต่อเติมเต็มพื้นที่เลยค่ะ มาพร้อมเคาน์เตอร์ครัวท็อปสีดำ ตัดกับกระเบื้องลายสวย แถมฟรีเตาแก๊ส และก็เครื่องดูดควันพร้อมใช้งานเลยค่ะ ขึ้นไปดูชั้นสองกันบ้างนะคะ บันไดและก็พื้นชั้นบนนะคะ เราเก็บงานสีและก็ปูพื้นให้ใหม่ค่ะ แข็งแรงทนทาน ชั้นบนมีสามห้องนอนด้วยกัน ห้องนี้จะเป็นห้องนอนด้านหลังนะคะ มีประตูเปิดออกไปรับลมเย็นๆ และก็ใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้แบบสะดวกมากๆค่ะ ทางเราปูกระเบื้องเต็มพื้นที่และก็มีระแนงกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ มาดูห้องอื่นๆกันต่อเลยนะคะ ทุกห้องนะคะ เราทาสีใหม่ปูพื้นใหม่ หน้าต่างบานเลื่อนเป็นกระจกช่วยให้ดูสว่างและก็ไม่อึดอัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวหน้าบ้านกันบ้างนะคะ ระเบียงหน้าบ้านกว้างมากๆค่ะ ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ ตกแต่งระแนงบังตา เพิ่มความเป็นโมเดิร์นและก็ความเป็นส่วนตัวนะคะ และนี่เป็นวิวหน้าบ้านที่มองจากชั้นสองนะคะ ห้องน้ำชั้นสองก็สวยงามนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่หมด แถมทำเลนี้ใกล้สวนสาธารณะของหมู่บ้านด้วยนะคะ พื้นที่หน้าบ้านกว้างขวาง จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันแบบสบายๆ หน้าบ้านได้อีกหนึ่งคันค่ะ บ้านทำเลดีใกล้สนามบินดอนเมือง รถไฟฟ้าสายสีแดง เซียร์รังสิต ราคาพิเศษเพียง สองจุดสี่เก้า ล้านบาท ฟรีโอนไปเลยค่ะ มีบริการจัดสินเชื่อให้ฟรีนะคะ